สวัสดีค่ะพบกับปุ๋ยนะคะอาจารย์ทภัทรบุญรัตนทวีจิตนะคะกับวิชาเลขศาสตร์ไทยประยุกต์นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยปุ๋ยจะมาประชาสัมพันธ์คอร์สพิเศษนะคะสำหรับคอร์สเรียนเลขศาสตร์ไทยประยุกต์คอร์สที่ 1 ซึ่งมีหลายๆ คนสอบถามกันมาจำนวนมากว่าตัวเขาเองสามารถเรียนคอร์สนี้ได้ไหมและคอร์สนี้จะให้อะไรกับเขาบ้างปุ๋ยเลยจัดทำคลิปนี้นะคะเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนได้ทราบด้วยว่าในคอร์สนี้มีเนื้อหาสาระและเหมาะกับใครบ้าง อย่างที่1ค่ะคอร์สนี้สิ่งที่คุณจะได้ก่อนเลย อย่างแรกเราจะเข้าใจตัวตนของเราจริง ๆ ว่าตัวเราเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นคนลักษณะของธาตุอะไร เพราะว่าการที่เราเข้าใจหลักธาตุของตัวเอง เราเป็นคนธาตุดินน้ำธาตุลมธาตุไฟ หรือมีธาตุไหนในร่างกายที่มันเด่นที่สุดธาตุไหนในร่างกายที่ธาตุไหนในจิตวิญญาณที่มันเด่นออกมา เราถึงจะประยุกต์ใช้ธาตุให้มันเหมาะสมในการเพิ่มเติมลักษณะเด่นลักษณะด้อยของเรา อย่างแรกคือคุณเข้าใจตัวเองแน่ๆ อย่างที่ 2 เมื่อเราเข้าใจตัวเองแล้วหลักการในการวางเบอร์ของเราจะแม่นยำมากขึ้น ไม่ว่าคุณเองจะเป็นมือสมัครเล่น หรือเป็นมืออาชีพ หรือต้องการที่จะสร้างอาชีพจากการวางเบอร์มงคล ก็สามารถศึกษาจากคอร์สนี้แล้วคุณสามารถจะไปจัดวางเบอร์มงคล ให้กับตัวเองให้กับคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งวางเป็นอาชีพเลยก็ได้ ทีนี้อย่างที่ 3 นอกเหนือจากการที่เราจะเข้าใจตัวเอง วางเบอร์ให้ตัวเองเป็นแล้ว วางเบอร์ให้กับคนอื่นเป็นแล้ว เราสามารถจะวิเคราะห์คนอื่นได้ด้วยจากเบอร์โทรศัพท์ แต่ที่สำคัญคือมันลงลึกไปกว่านั้น มันสะท้อนเงากรรมบางอย่างของคนที่ใช้ เราจะสามารถหลบหลีกหรือหลีกเลี่ยง หรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตร่วมกับเขา กับคนที่ใช้เบอร์ไม่ดี หรือแม้กระทั่งเลขในท้ายบัตรประชาชนที่มันเป็นเงาสะท้อนกรรมในพื้นฐานดวงชะตาใช้ชีวิตร่วมกันได้ง่ายขึ้น เข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น เพราะว่าบางคนพอเห็นคนนี้เบอร์ไม่ดีปุ๋ยเนาะเป็นที่ปรึกษาหลาย ๆ บริษัทมาก พอจะรับคนเข้ามาในทำงานในบริษัทดูแค่เบอร์ เอาเบอร์ไปเช็คในเว็บโอ้ยเว็บบอกเลยว่าเบอร์คนนี้ไม่ดี แต่ลืมไปว่าพื้นฐานดวงคนนี้จริง ๆ แล้วเขาเป็นคนขยันนะเขาเป็นคนขยันเขาเป็นคนไว้ใจได้ แต่แค่ในเบอร์มันกำลังสะท้อนกรรมบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเขาณเวลานั้นเฉยๆที่มันทำให้เขาต้องพบวิบากกรรมนั้น การที่บางทีตัวปุ๋ยเอง ถ้าปุ๋ยจะไปสกัดเลยว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องจ้างคนนี้หรอกปุ๋ยก็มีได้รับวิบากกรรมเหมือนกันนะ อาจจะทำให้ปุ๋ยหางานยากก็ได้ในอนาคต หรือแม้กระทั่งหาเงินยากขึ้น หรือแม้กระทั่งทำให้ผู้ใหญ่รู้สึกเมตตาในตัวเราน้อยลง อันนี้คือวิบากกรรม เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราไม่เพ่งโทษใครจากการตรวจแค่เบอร์มงคล หรือว่าเบอร์ไม่มงคล แต่เราสามารถรู้ลึกรู้จริงในพื้นดวงชะตาของเขาด้วย มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดมากกว่านะคะ ซึ่งคอร์สนี้ให้ประโยชน์กับคุณมากๆ ปุ๋ยไม่ได้ถ่ายทอดแค่ในมุมของการพูดว่าดาวนี้คืออะไร สถิติของดาวคู่เลขนี้เวลาจับคู่กันดาวคู่มิตรคืออะไร ดาวคู่สมพลคืออะไร และเอาดาวพวกนั้นอะมาจับวางกันในเบอร์ไม่ใช่ ในเรื่องเบอร์มงคล มันมีรายละเอียดที่มันซับซ้อนกว่านั้นที่คุณคาดไม่ถึง ซึ่งคุณจะมารู้แน่นอนในคอร์สนี้คือเลขศาสตร์ไทยประยุกต์ทำไมชื่อคอร์สดูโบราณจัง เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนื้อหาในคอร์สอย่างแรกคือ จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องของโลกธาตุโลกธรรม ถ้าวันนี้ คุณไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนที่มีศีลธรรมถ้าคุณไม่เข้าใจหลักของการใช้ชีวิตคุณจะไม่สามารถที่จะวางเบอร์ให้กับตัวเองได้ต่อให้วางเบอร์ไม่มีทางจะดี 100% ตัวปุ๋ยเองปุ๋ยสามารถวางเบอร์ให้ตัวเองดี 100% ได้ไหมก็ไม่ได้มันจะมีเศษวิบากกรรมบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเราต้องใช้หลักโลกธาตุโลกธรรมมาประนอมหนี้กรรมแต่เราจำเป็นที่จะต้องรู้หลักนี้ก่อนซึ่งอาจารย์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาเรื่องของโลกธาตุโลกธรรมมาเผยแผ่เท่าไหร่เพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาที่น่าหวงแหนมากๆและปุ๋ยได้มาจากตำราโบราณที่ครูบาอาจารย์โหราจารย์ท่านได้เขียนบันทึกไว้นะคะตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่4แต่นอกเหนือจากสมัยรัชกาลที่4เป็นต้นมาก็มีการจดบันทึกมาร่วมหลักพันปีปุ๋ยจะนำมาเผยแพร่ในคอร์สนี้ตั้งแต่บทที่1เลยเราจะเรียนรู้กันในเรื่องโลกธาตุโลกธรรมรวมถึงในบทถัดๆไปปุ๋ยจะทำให้คุณเข้าใจดาวไม่ใช่แค่ท่องจำแต่จริงๆอาจารย์ส่วนใหญ่บอกว่าถ้าคุณจะเป็นนักโหราศาสตร์ที่เก่งเป็นนักเลขศาสตร์ที่เก่งเป็นนักวิชาเบอร์มงคลวิชาอะไรก็ตามที่เก่งคุณต้องมีหลักจำหลักจำมีได้แต่ไม่ใช่ท่องจำเป็นนกแก้วนกขุนทองเพราะฉะนั้นหลักจำปุ๋ยจะให้ไปและปุ๋ยจะให้คุณเข้าใจในหลักจำนั้นด้วยว่าทำไมคู่เลข1 2ถึงเป็นคู่เลขคู่ครัวเรือนทำไมคู่2 3ถึงให้พลังงานทั้งดีและไม่ดีเวลาดาวมันมากระทบกันแล้วคู่เลขพระคู่โจรพอกระทบกันเนี่ยทำไมมันถึงให้ผลเสียมากกว่าผลดีแต่ถ้าในพื้นฐานดวงชะตาของคนบางคนดาว8เสียดาว5มีกำลังเป็นที่มันมากกว่าแข็งแกร่งกว่าดาวโจรอาจจะส่งผลน้อยเลข5อาจจะให้พลังงานที่ดีในเชิงของกลยุทธ์ก็ได้อันนี้มันคือเนื้อหารายละเอียดที่อยู่ลึกข้างในในคอร์สนี้ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันอย่างที่3ต่อมาก็คือเราจะรู้ในเรื่องของวิชามหาทักษะหรือว่าภูมิทักษะซึ่งหลายๆคนเข้าใจว่าภูมิทักษะมีอันเดียวภูมิทักษะก็คือเรื่องของคู่ธาตุดาวคู่ธาตุเรื่องของเลขกาลกินีเรื่องของเลขสีเลี่ยงเลขกาลกินีใช้ซะแต่จริงๆเลขกาลกินีให้ผลเสียกับบางช่วงชีวิตก็ได้หรือแม้กระทั่งบางคนใช้เลขกาลกินีนั้นไม่ได้จริงๆก็มีแต่อย่าไปยึดติดกับว่าฉันเกิดวันอาทิตย์ฉันจะไม่ใช้เลข6ปิดตายแบบนั้นก็ไม่ work เราต้องมาทำความเข้าใจซึ่งตรงนี้ปุ๋ยก็จะบอกด้วยและที่สำคัญก็คือนอกจากมหาทักษะเดิมปุ๋ยจะสอนถึงมหาทักษะจรด้วยเพราะอะไรเพราะว่าในบางปีดาวหนึ่งเราอาจจะเด่นในบางปีในปีถัดๆไปอีก2ปีข้างหน้าดาวหนึ่งเราอาจจะดับพอดาวหนึ่งเราดับแล้วในเบอร์เราใช้เลขดาวหนึ่งไปสัก3ตัวในปีที่ดาวดับเราอาจจะอยากจะเลิกใช้เบอร์นั้นเลยก็ได้เพราะฉะนั้นการ balance เบอร์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งปุ๋ยจะสอนต่อมาก็คือเรื่องของการจัดวางตามตำแหน่งของดาวที่ถูกต้องว่าในตำแหน่งไหนดาวถึงจะให้พลังงานที่ถูกต้องกับดวงชะตาอย่างเช่นในเรื่องของลักษณะงานในเรื่องของภาพลักษณ์เราจะต้องวางดาวในเลขแบบไหนในเรื่องของการโต้ตอบปฏิสัมพันธ์ดาวเลขไหนที่จะให้พลังในเรื่องของการโต้ตอบปฏิสัมพันธ์ให้กับเราได้ดีหรือว่าในการลงมือทำเราควรใส่ดาวไหนเพราะว่าที่ผ่านมาที่ปุ๋ย ต้องมาแก้ไขเบอร์ให้กับลูกศิษย์หรือว่าแม้กระทั่งลูกค้าหลายๆคนส่วนใหญ่เป็นนักจัดวางเบอร์ด้วยตัวเองมาหมดแล้วศึกษาเรื่องการวางเบอร์ใน YouTube ซื้อตำราอะไรมาอ่านกันเยอะแยะสุดท้ายก็ต้องมาให้ปุ๋ยแก้ในเรื่องของการจัดวางเบอร์มงคลอยู่ดีเพราะเอาเลขที่คู่เลขคู่มิตรที่เขาว่ากันดีเนี่ยเอามาใช้ในตำแหน่งที่มันผิดทำให้กลายเป็นคนใจอ่อนปวกเปียกมากเกินไปตัดสินใจไม่มั่นคงไปอีกมันรับสภาวะนั้นของตัวเองไม่ได้เพราะว่าที่ผ่านมาสภาวะใจการตัดสินใจต่างๆเนี่ยเราเคยตัดสินใจแบบเฉียบขาดแม่นยำเข้มแข็งแต่ขณะเดียวกันเวลาเรามีลักษณะนิสัยแบบนั้นเนี่ยในฐานใจเนี่ยความเฉียบแหลมเฉียบคมเนี่ยแน่นอนว่าในบางมิติในบางพื้นที่เราก็ขาดความอ่อนโยนนุ่มนวลเหมือนกันทีนี้เราจะ balance เรื่องนี้เข้าไปยังไงไม่ให้เราเป็นคนอ่อนปวกเปียกมากเกินไปในการที่เราจะเติมธาตุต่างๆเข้าไปในดาวและธาตุเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากหลายๆคนบอกว่าดาวก็คือดาวดาวก็คือตัวเลขแต่จริงๆไม่ใช่นะดาวคือดาวแต่ตัวเลขเป็นสัญลักษณ์แทนดาวเฉยๆนอกเหนือจากการที่เราเข้าใจดาวว่าดาวมีความหมายลักษณะนิสัยและทำหน้าที่อะไรในเบอร์เนี่ยเราจะได้รู้ในคอร์สนี้แล้วดาวแต่ละดวงเนี่ยถ้าเอามาเปรียบเทียบในเรื่องของสีล่ะคืออะไรดาวจันทร์ถ้าเปรียบเทียบกับทิศล่ะคือทิศไหนเราสามารถจัดตำแหน่งโต๊ะที่นั่งทำงานของเราได้ด้วยว่าเราในปีนี้เคยเห็นไหมเราหันหน้าทางทิศนี้ทิศเหนือปีนี้ดีแต่พออีกปีหนึ่งเอ๊ะทำไมรู้สึก ข้างในมันร้อนร้อนลุ่มๆไม่อยากนั่งโต๊ะเลยหันหน้าอีกทางหนึ่งรู้สึกจะดีกว่า มันเป็นเพราะว่าดวงเราเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดมันไม่ได้มีใครดวงหยุดอยู่ที่เดิมมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีแต่เราจะมองเป็นภาพกว้างๆเป็นรายปีอย่างเงี้ยก็ได้ซึ่งจะอยู่ในคอร์สนี้เหมือนกันสถานที่ทิศสีอัญมณีสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บคอร์สนี้ก็จะบอกเหมือนกันว่าในพื้นดวงเราเนี่ยเราเป็นคนที่มีวิบากกรรมในด้านไหนแล้วเราจะประนอมหนี้กรรมได้อย่างไรบ้างรวมถึงเราจะวิเคราะห์ได้ว่าแล้วเวลาเราจะวางเบอร์ให้กับคนอื่นเนี่ยพอเราวางให้เขาแล้วเนี่ยเขาจะนำไปใช้เราจะต้องรู้ว่าจะให้เขาทำบุญในลักษณะไหนบ้างแบบที่คุณจะเข้าใจหลายๆคนบอกว่าเคยคุยกับปุ๋ยปุ๋ยเคยอ่านแล้วบอกว่าเนี่ยในพื้นดวงคุณอะมีเทพเทวดาแบบเนี้ยดูแลปกปักรักษาอยู่รู้ได้ยังไงเพราะเขาก็บูชาองค์เทพเทวดาองค์นั้นอยู่เหมือนกันปุ๋ยจะบอกว่าที่ปุ๋ยรู้ได้เพราะปุ๋ยก็อ่านจากตัวเลขนี่แหละอ่านจากตัวเลขที่มีดาวมากระทบกันมากุมกันตรงนี้ไม่ได้มีเซนส์อะไรโอ้โหจิตสัมผัสนั่งหลับตาไม่ใช่เลยปุ๋ยใช้หลักการนี้ล้วนๆ100%นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลคุณได้รู้เหมือนที่ปุ๋ยรู้แน่นอนจากการเรียนคอร์สนี้นะคะ ต่อมาวิธีการทำบุญไปแล้วสถานที่สีมงคลโต๊ะทำงานทิศอะไรต่างๆคุณก็ได้รู้ไปแล้วในคอร์สนี้สิ่งที่คุณจะได้รู้อีกในคอร์สนี้ก็คือว่าอันนี้เป็นความลับเลยนะความลับที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจ ผิดในเรื่องของการใช้ผลรวมในการดูเบอร์ จริง ๆ แล้วผลรวมเนี่ยมันให้ผลได้จริงไหมคุณอาจจะรู้แล้วในหลาย ๆ คลิปที่ปุ๋ยบอกว่าผลรวมเนี่ยไม่ได้ให้ผล แต่สิ่งที่ให้ผลคือผลรวมของกำลังดาว ซึ่งเราจะถอดออกมาเป็นเลขอายตนะ อันนี้ไม่เคยมีใครพูด ซึ่งปุ๋ยจะนำมาถ่ายทอดในคอร์สนี้ ว่าถ้าคุณเอาเบอร์มาถอดเป็นเลขอายตนะได้เลขอะไร แล้วมันจะให้ผลในลักษณะไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องเชิงลึกนะคะ มันอาจจะดูไม่ยากนะในการถอดรหัสเลขอายตนะ แต่หลายคนไม่ได้พูดถึง อาจารย์หลาย ๆ ท่านมองข้าม ซึ่งตอนนี้คอร์สนี้ก็ถูกเซตออกมาเตรียมตัวกันมาอย่างดีเยี่ยมแล้ว และตัวปุ๋ยเองก็พร้อมมากที่จะส่งต่อวิชานี้นะคะ เลขศาสตร์ไทยประยุกต์ 1 ให้กับทุกคน ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นคอร์สเบื้องต้นก็ได้เนาะสำหรับคนที่เคยเรียนกับที่อื่นมาแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันอาจจะต้องมีเคล็ดลับอะไรบางอย่าง ที่มันเป็นจุดสำคัญนะปุ๋ยการันตีด้วยผลลัพธ์ของหลาย ๆ คนที่ปุ๋ยเคยจัดวางให้ แล้วก็มีรีวิวมาบอกว่าได้ผลอย่างรวดเร็ว เร็วที่สุดที่ปุ๋ยเคยจัดวางมา 7 วัน เอาดูแบบไม่เกินจริงหน่อย ถ้าบางคนบอกว่าวัดภายในวันหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้โหมันก็เกินไปนะเอาแบบที่มันจับต้องได้ 7 วัน 14 วันเนี่ยมีผล แต่ถ้ามาตรฐาน basic เลยเนี่ยของการได้รับผลลัพธ์จากการจัดวางเบอร์เนี่ยคือ 3 เดือนถึง 6 เดือน อันนี้มีให้เห็นเกลื่อนนะคะ เห็นแบบพลิกฟ้าพลิกลักษณะชีวิตอะไรมันเปลี่ยนไปหมด อันนี้การันตีได้นะคะอ่ะทีนี้ประชาสัมพันธ์คอร์สมาถึงตรงนี้จริงๆมันมีอีกเนื้อหาอีกเยอะมากนะคะที่มันจะเกิดขึ้นในคอร์สนี้ในคลาสนี้นะคะเราจะใช้เวลาในการเรียนร่วมกันตรงนี้ทั้งในคลิปที่ปุ๋ยเตรียมไว้ให้ด้วยเนี่ยถึง 5-6 คลิปมั้งถ้าปุ๋ยจำไม่ผิดนะที่ปุ๋ยจะเตรียมถ่ายไว้ให้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีเรียนสดกันด้วยในคลาสนะคะจะเรียนสดกันถึง 3 ครั้งครั้งละประมาณชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงอยู่ที่ว่าเนื้อหาวันนั้นมันจบไหมถ้ามันจบก็ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าไม่จบก็ 2 ชั่วโมงก็ถ้าเรามันกันก็ต่อไปอ่ะยาวๆเพราะฉะนั้นคอร์สนี้ทุกคนต้องเรียนรู้และเข้าใจและใช้ได้เป็นจริงๆนะคะเหมาะกับทุกคนค่ะปุ๋ยบอกเลยทุกคนที่กำลังศึกษาวิชาเลขศาสตร์แล้วเกิดความสงสัยในการจัดวางเบอร์ให้กับตัวเองเกิดความสงสัยเวลาวางเบอร์ให้กับพ่อกับแม่กับลูกว่ามันจะดีจริงๆหรือเปล่ามาเรียนในคอร์สนี้ปุ๋ยเคยเป็นในสมัยที่ปุ๋ยกำลังฝึกยอดวิชาอันนี้อยู่แต่มันมีคนที่อยากจะให้เราวางเบอร์ให้เราวางไปเราก็แบบโอ้โหลังเลสงสัยไปว่าที่วางไปเนี่ยเขาจะได้ผลไหมว่าตุ้มๆต่อมๆเดี๋ยววางไปแทนที่ว่าจะได้ผลดีกับเขากลายเป็นว่าเราได้รับวิบากกรรมแทนมันสับสนไปหมดเคยรู้สึกมาก่อนเคยเป็นมาก่อนเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าวิธีการที่เราจะจัดการเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงฝากประชาสัมพันธ์คอร์สนี้ไว้ด้วยเพราะว่าตอนนี้ถ้าใครที่สนใจและลงทะเบียนให้รีบติดต่อมาเลยเพราะปุ๋ยจะรับจำนวนจำกัดเดี๋ยวปุ๋ยจะฝากให้ทางทีมงานเนี่ยช่วยดูแลซึ่งคอร์สนี้ปุ๋ยไม่ได้อยากจะรับจำนวนเยอะมากนะเพราะว่าเดี๋ยวดูแลไม่ทั่วถึงเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยปุ๋ยจะมีให้สอบด้วยตรงนั้นเป็น detail เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ในช่วงนี้เป็นช่วงราคาโปรโมชั่นจนถึงวันที่15ตุลาถ้าหลังจากวันที่15ตุลาเป็นต้นไปจะถึงราคาจริงแล้วนะคะจะเป็นราคาเต็มไม่ได้มีโปรช่วงโควิดเหมือนช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นฝากคอร์สนี้ไว้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากจะตั้งใจศึกษาวิชาเลขศาสตร์ไม่ว่าจะเพื่อตัวเองหรือว่าเพื่อเป็นมืออาชีพฝากคอร์สนี้ไว้ด้วยติดต่อมาได้เลยนะคะในช่องทางของ LINE แอดเนาะ @MATHDESIGN789 789 ก็ฝากติดตามช่องของปุ๋ยไว้ด้วยนะคะ MATHDESIGN 789 กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ